รูปเลยห้อง
ตัดผมนานแล้ว
ไม่เหมาะกับนักข่าวฉัน
เป็นปีแล้ว แต่ตอนนี้สั้นที่สุดในชีวิตแล้ว น่าจะไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันทำผมยากอะขี้เกียจ ถ้าผมสั้นเหรอ
กล่องเล็กเธอไว้ไหนอ่ะ
ในนี้เปิดเราเจอ
ลองดมเทียนหอมยัง หนักมาก
น่าจะหอม เอาไปจุดที่บ้าน
ถ้าหอมติดใจต้องไปซื้อที่
ใช่วงการผมสั้นคือเข้าแล้วออกไม่ได้จริงๆ
แบรนด์
เพราะว่า พอมันกำลังจะยาวอ่ะทุกคนมันจะดูไม่ได้มันจะดูแบบ ประหลาดอ่ะ
เออ
เนาะ
อ่ะลองดู หวานนิดนึง
อุ๊ย ก็หอมดี หอมหวานอ่ะ
หวานติดหวานหน่อย
ฉันไม่จุด ช่วยเอาคุกกี้ไปสิ
อยากกินไหม ทำไมไม่กินอ่ะน่าอร่อยตาย
ขอดูหน่อย
อยากเอาคุกกี้สีอ้าวเอานี้ไปเลยแขนหักอ่ะ
เออ กินอันหนึ่ง
ลองชิมดู
น่ารักไหมแต่น้องแขนหัก
เดี๋ยว
กำลังจะบอกเลยว่าเอาสีแดงมากินหน่อย
ฟ้องเทรนเนอร์ ก่อนกินคุกกี้
เออแต่มันเป็นน้ำตาลอ่ะ
กัดเข้าไป
เดี๋ยวฉันค่อยกินวันอื่น
กินเลยมันบูดบ้าเหรอมันเป็นเชื้อรา
มึงแบ่งกัน แล้วถ้ากินหมดเหรอเยอะขนาดนั้นอ่ะ
ก็ฉันไง ก็ฉันไงคะ
โอ้โอ้ my god ไม่อร่อยอ่ะ
จริงเหรอ
ก็อร่อยแต่มันคุกกี้วานิลานมสดใดๆอืม
แบบทั่วไปเหรอ หล่อนพูดแรงอ่ะ
<laughs> อยากไป
อืม
ไม่ชอบอ่ะ อร่อยปะ
กูว่าบนน้ำตาลมัน เยอะไปหน่อย
หวาน อืม มันหวานนมนมอ่ะ
แต่คุกกี้อร่อยนะมันถึงตัวคุกกี้ข้างล่างอ่ะ
อืม
แต่กูว่าข้างบนแบบพอมันเป็นน้ำตาลอ่ะมันก็เลย หวานอ่ะมันไม่ใช่แบบช็อกโกแลตกับมึง
อืม อืม
คือถ้าเขาทำเป็นช็อกโกแลตเนาะ
มันก็จะ work กว่าไง
มันก็จะน่าจะ work กว่าแต่พอมันเป็นเนยนมน้ำตาลมันก็เลยแบบไม่ค่อยเท่าไหร่
เมนูอาหารที่กินแต่ละวัน
คือปกติคนไม่กินวะ
ค่ะ กิน ถ้าเป็นวันนี้ถ้าเป็นตอนไม่ไดเอทก็อาจจะกินข้าว ตอนเช้าก็อาจจะกินแบบ กะเพราสัก จานหนึ่งก๋วยเตี๋ยวสักชามหนึ่งตอนแบบ เที่ยงบ่ายโมงมื้อเช้า หรืออาจจะหมูปิ้ง แต่ถ้าแล้วก็กินอีกมื้อหนึ่งประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ประมาณ2 ทุ่มอีกสักมื้อแต่ว่าถ้าเป็นไดเอทก็คือ ตอนเช้ากิน เวย์1 ขวด เวย์1 ขวดกับ แรป1 อัน แล้วก็ข้าวอาหารคลีนิกสัก2 มื้อแค่นั้นเลยค่ะ นี่ทุกคน อู้อู้อู้
ใช่ น้องดึงได
อุ้ยจอมขมังเวทไทยจบนานแล้ว
้
เธอมีชุดมาให้น้องเปลี่ยนไหมเนี่ย
มันฉันเปลี่ยนน้องมาแล้วอะ
กางเกงน่ารักอ่ะ
ปกติน้องเป็นชูการ์ชูการ์ลูนไง
รวม 1 กิโลเมตร
อุ้ยมีสร้อยโอ้
11 นาที
ย
42 วินาที
ใดๆนะ
9 1409
กินแชมพู
ไม่ได้เห็นว่ามันเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม
เอาเหรอ
เออกูไปใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มผมน้องมันจะได้นุ่ม
ชูการ์ชูการ์ดูเธอดึงสิเธอดึง
เออ แต่ต้องจับตัวน้องไว้นะคะ
เอาเหรอ
เออ <laughs> ตาน้องค้าง
อ่ะฉันจับให้ละ
น้องตาเหลือกเลยโอเค
เออ
นะ
เออน่ารักแล้วไม่น้องมองอ่ะนะ
มองค้างไม่อยากมองหน้ามึง
กูอยู่ตรงนี้น้องก็ได้มองกู เออ side eye หลอกพลาสติก side eye มีแบบมองแรงพานี่ก็แรงอยู่นะคะดูดิ
คนบอกว่าตาน่ากลัวคริสปี้
แรงอยู่แรงอยู่
อาย
อืม
ไม่น่ากลัวสวยขนาดนี้
อืม
Want her name No her name is
ตั้งชื่อยัง
น้องมีชื่อว่าช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เออเป็นชื่อรุ่นของน้อง
ช็อกโกแลต Her name is ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต แต่ว่าเป็นมันละมุนตุ้นทั้งเมคอัพชุด